ต้อนรับเข้าสู่รายการ Spotlight World ศึกเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ ครับ วันนี้ สี่ พฤศจิกายน หนึ่งวันก่อนการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่ทั้งโลกกำลังใจจดใจจ่อว่าใครจะชนะใครจะแพ้ ถามว่าเราจะติดตามผลการเลือกตั้งของสหรัฐอย่างไรในประเทศไทย ก็คือต้องรอวันพุธบ้านเราครับ น่าจะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายโมง ก็คือหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งของเวลาตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ต้องติดตามดูด้วยนะครับว่าคะแนนตอนช่วงแรกๆเนี่ย นับ Electoral College Votes แล้วเนี่ย ก็จะเห็น ฝั่งของสีแดง Republican เนี่ยอาจจะมาเร็วกว่า เพราะว่าช่วงเวลาด้านตะวันออกกับตะวันตกของอเมริกานั้นห่างกัน สาม ชั่วโมง การนับคะแนนก็จะทางด้านตะวันออกก่อน รัฐต่างๆที่น่าจะเชียร์ทรัมป์เนี่ยจะปรากฏคะแนนมาก่อน แต่กว่าจะไปถึงโน่น ทางซีกตะวันตก แคลิฟอร์เนียซึ่งมีจำนวน Electoral College สูงที่สุดในประเทศ ห้าสิบสี่ เสียงนั้นเนี่ยมันจะมาทีหลัง การติดตามคะแนนแรกๆจึงจะไม่ใช่ภาพที่แท้จริงนัก แต่สำหรับคนที่สนใจติดตามก็จะต้องจับตาดูตั้งแต่ประมาณสัก สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงวันพุธบ้านเรา ไปจนถึงโน่นเลยครับ เย็นๆบ้านเรา ในวันที่ หก มีคำถามว่าแล้วจะรู้ผลจริงๆเมื่อไหร่ นักวิเคราะห์ที่เขาติดตามดู แล้วก็ฟังการหาเสียงของทั้งทรัมป์ของทั้งแฮร์ริสเนี่ย จะเห็นเลยว่าความสูสีคู่คี่นั้นจะยิ่งทำให้ลำบากในการประเมินสถานการณ์ ถ้าหากคะแนน ต้องมีการ ท้าให้นับใหม่ในบางรัฐในบางเขตเลือกตั้ง แต่ฟังเสียงทรัมป์แล้วครับ เมื่อวานนี้เองในการหาเสียงล่าสุดนั้นบอกว่า แหม ตอนที่นับคะแนนและโจไบเดนประกาศชนะเนี่ย ผมไม่ควรย้ายออกจากทำเนียบขาวเลย เพราะว่าผมถูกปล้นชัยชนะ พูดทำนองว่าครั้งนี้จะมีปัญหานี้ ถ้าใครอยากจะถามว่าตกลงเราจะรู้ผลว่าใครเป็นประธานาธิบดี ช้าหรือเร็วเนี่ย ครั้งนี้ถ้าทรัมป์แพ้ และคะแนนสูสี จะลากยาวเลยครับ เพราะว่าทรัมป์บอกแล้วว่า จะมีการฟ้องร้องในทุกเขตที่เขาแพ้ คราวนี้คนก็กลัวสิครับ ว่าเหตุการณ์ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ การเลือกตั้งทรัมป์แพ้แต่ทรัมป์มาบอกกล่าวกับผู้สนับสนุนว่าผมถูกปล้นชัยชนะ จนถึงกรณีที่ผู้สนับสนุนทรัมป์บุกเข้าไปในตึกรัฐสภา มีความรุนแรงหนักหน่วงจนกลายเป็นประเด็นถึงทุกวันนี้ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม อยู่ที่ว่าผลเลือกตั้งมันสูสีกันจริงอย่างที่โพลบอกหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้ครับว่ามีการฟ้องร้องมีการ ท้าทายขอนับคะแนนใหม่และ ผู้สนับสนุนทรัมป์จะออกมาแสดง การต่อต้านหรือความรุนแรงจะเกิดอีกหรือไม่นี่เป็นประเด็นปัญหาใหญ่เพราะสำหรับทรัมป์แล้วแพ้ไม่ได้ แพ้ครั้งนี้คือจบสิ้นสำหรับโดนัลด์ทรัมป์